โดยโฆษกคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญคำนวณสิทธิสมานนะคะได้บอกว่าวันนี้ที่ประชุมจะมีการรับฟังผลการดำเนินงานของคณะอนุกรรมาธิการพิจารณากรอบการจัดทำรัฐธรรมนูญคณะที่ 10 ในส่วนของภาค 4 หมวด 2 การสร้างความปรองดอง ที่มีนายอเนกเหล่าธรรมทัศน์เป็นประธานอนุกรรมาธิการค่ะซึ่งคาดว่าจะมีการเสนอกลไกเพื่อที่จะนำไปสู่การปรองดองค่ะโดยข้อเสนอแนะของอนุกรรมาธิการคณะที่ 10 นะคะก็มีเนื้อหาหลักๆค่ะโดยการเสนอให้นิรโทษกรรมผู้ที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหวชุมนุมประท้วงและก่อให้เกิดความวุ่นวายตั้งแต่ปี 2548 จนถึงช่วงก่อนยึดอำนาจการปกครองในปี 2557 ค่ะโดยมีหลักเกณฑ์นะคะคือจะไม่นิรโทษกรรมให้กับบุคคลที่ทุจริตคอร์รัปชันกระทำการอันเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิตและหมิ่นพระบรมเดชานุภาพค่ะนอกจากนี้นะคะยังเสนอให้มีการตั้งกรรมการเสริมสร้างความปรองดองแห่งชาติเพื่อทำหน้าที่เจรจาเยียวยาสร้างความสมานฉันท์โดยมีผู้แทนจาก3ฝ่ายนะคะทั้งกปปสนปชและกลุ่มที่ไม่สนับสนุนฝ่ายใดค่ะและก็พร้อมเสนอให้ฝ่ายที่ขัดแย้งกันนะคะได้มีโอกาสทำงานร่วมกันในการบริหารบ้านเมืองให้มากยิ่งขึ้นเพื่อหลีกเลี่ยงหรือลดการเมืองแบบผู้ชนะหมดหรือว่าแพ้หมดค่ะซึ่งหลังจากนี้นะคะคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญก็จะมีการรับฟังความเห็นจากที่ประชุมใหญ่ของสภาปฏิรูปแห่งชาติในระหว่างวันที่ 15-17 ธันวาคมนี้นะคะก่อนที่จะสรุปกรอบแนวทางที่ชัดเจนในวันที่ 16 ธันวาคมค่ะจากนั้นในวันที่ 12 มกราคมปี 2558 ก็จะเริ่มลงรายละเอียดรัฐธรรมนูญรายมาตราค่ะและในวันที่ 6 สิงหาคมนะคะก็จะมีการลงมติว่าจะรับหรือไม่รับรัฐธรรมนูญทั้งฉบับนะคะและในวันที่และหากว่าที่ประชุมมีมติเห็นชอบค่ะก็จะสามารถนำร่างรัฐธรรมนูญขึ้นทูลเกล้าได้ในวันที่ 4 กันยายน ปี 2558 ค่ะ